สวัสดีครับ
สวีดัตสวีดัตสวัสดี
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่รวมพลทางยุทธวิธี
โอ้โหที่แรกผมก็คิดว่าอยู่ทะเลทรายซาฮารา
มันใช่ไหมนักเรียน
แดดเมืองไทยสุดยอดครับ ตอนนี้ คิดถึงทะเลแล้วครับตอนนี้
โอ้โห คิดถึง ทะเลก็ไม่น่าเข้าเพราะมันร้อนตากแดด ต้องสระว่ายน้ำอย่างเดียว
ดู ไปดูฝรั่งมาเที่ยวเมืองไทย
พูลวิลล่าอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
มันต้องบรรยากาศแบบนี้ละ
แน่นอนจริง
เย็นจิ๊บเลย
ครับ ตอนนี้มาทำอะไรครับวันนี้มาทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็ มาฝึกนะ
มาฝึกครับ มาวางตัวใช่ไหมครับ
มาวางตัวเพื่อระวังป้องกันฐานตัวเอง
สุดยอดเลยครับ ตอนนี้ข้าศึกอยู่ทาง นาฬิกาครับกี่ทางทางไหนครับ ทิศทาง
ก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้ามายังไงข้าศึกเพราะมันเข้ามาไม่ได้
ครับ เพราะว่าเราฝึกที่ไหนครับ
เราฝึกที่
ลพบุร
ลพบุรี
ี
ไม่มีใครกล้าเข้ามาหรอกร้อนขนาดนี้
มึงบ้าเข้ามา แดด
เดินข้าศึกมันจะตากแดดเกิน3 นาทีไหมมันจะไปเปื่อยก่อน
ร้อน ร้อนกว่าแดดเมืองไทยก็นรกแล้วครับ
ดูสิข้างหลังไม่มีต้นไม้เขียวพอต้น ประเทศไทย I love you